คุณผู้ชมคะหลายคนบอกว่าอยากจะไปภูมะเขือจังเลยเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าช่วงนี้นำเสนอบ่อย
ใช
เออ
่
คือตอนนี้เขากำลังพยายามสร้างนะคะเป็นทางขึ้นเป็นทางคอนกรีตให้สบายมากยิ่งขึ้นแต่ว่าคุณผู้ชมลองคิดดูว่าทางที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเนี่ยมันจะเป็นทางที่ลำบากมากขนาดเราเดินเฉยๆนี่ยังลำบากเนี่ยขึ้นรถไปดูสิ
โอ้โฮ เออ
ทางแล้วคิดดูตอนฝนตก
รถก็ต้องไปแบบช้า ๆ นะ
ถ้าฝนตกจะขนาดไหนแต่คุณผู้ชมคิดดูว่าพี่ๆทหารเขาขึ้นมา
เออ ครับ
ในคืนวันนั้นเพื่อที่จะยึดเอาภูมะเขือกลับมาเป็นของประเทศไทย
อืม
พอขึ้นไปถึงภูเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมจะได้เห็นเลยนะคะว่ากว่าจะขึ้นมาถึงได้ด้วยความยากลำบาก
โอ้โฮ เป็นดินโคลน
แน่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 ตรงเนี้ยเออ
โอ้โฮ
รถเก๋งนี่ขึ้นไปไม่ได้นะจ๊ะเออหลังจากนั้นพอขึ้นได้เสร็จไปดูเจออะไรบ้างเหมือนกับวันนี้พี่กันก็ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พาทัวร์แล้วกันพาไปดูเศษซากของฐานทหารเขมรที่ถูกทหารไทยทำลายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี่เห็นบอกว่าตรงจุดใกล้ๆมันมีการติดตั้งเสาส่งสัญญาณเอาไว้บนภูมะเขือด้วยแต่ว่าเนี่ยเนี่ยทหารไทยทำลายหมดแล้ว
อืม
ครับ
อันนี้ไม่รู้มอเตอร์ไซค์ของกัมพูชาหรือของอันนี้นี่เนี่ยส่งสัญญาณค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮ
โอ้
และหลังจากนั้นพาไปที่จุดสูงข่มนอกจากวิวจะสวยที่สุดแล้วยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดด้วยเพราะอะไรมองจากข้างบนลงมาข้างล่างจะเห็นการเคลื่อนพลของกัมพูชาได้อย่างชัดเจน
ครับ
ฐานมีทั้งหมดอยู่สองฐานด้วยกันจุ้มปุ๊กตรงนั้นมีการเคลื่อนกำลังพลมีการเสริมอาวุธไทยเห็นหมดทุกอย่าง
ค่ะ
เออนี่ขนาดมองด้วยตาเปล่านะ
วิวดีนะคะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นพาไปดูอะไรอีกพาไปดูบ่อน้ำที่กัมพูชาขึ้นมาแล้วก็ไปสลักเขียนไว้สร้างวันที่เท่าไหร่ยังไงนี่เห็นไหมเห็นฐานฐานอ่า
อ๋อ
หลังจากนั้นพาไปดูบ่อน้ำต้องบอกว่าเขายึดครองมานานนะคะตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนกระทั่งทหารไทยของเรายึดคืนกลับมาได้แล้วเดี๋ยวจะตัดถนนผ่านเข้ามาซึ่งถ้าตัดถนนผ่านเข้ามาแล้วนี่จะทำเป็นเส้นที่หนึ่งระยะทาง สิบ กิโลเมตร
ครับ
และเส้นที่สองระยะทาง ห้า กิโลเมตรด้วยกันที่จะขึ้นไปบนภูมะเขือนะคะหลังจากนั้นพี่กันเอาอีกสักรอบหนึ่งพี่กันพูดถึงเขมรไว้น่าสนใจเหมือนกันค่ะพี่กันบอกว่าคิดดูสิเขมรเนี่ยทั้งๆที่มันไม่ใช่ที่ของตัวเองเลย
อ๋อ
อืม
ครับ
สันปันน้ำเนี่ยมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วยังอยากได้ของเขามาเป็นของตัวเองพี่กันเล่าว่ายังไงฟังค่ะ
จริงๆผมสิ่งแรกที่ผมเห็นคือความทะเยอทะยานของเขมรก่อนความที่เขมรอยากได้ดินแดนคนอื่นบันไดที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะเป็นพันๆขั้นทะเยอทะยานที่เอาขึ้นมาตัวเองเนี่ยอยู่ข้างล่างเลยข้างล่างเลยครับข้างล่างเลยทะเยอทะยานที่จะเอาแผ่นดินคนอื่นทำบันไดขึ้นมาเป็นพันขั้นทำกระเช้าขึ้นมา สุดท้ายครับสิ่งที่เขมรทำศูนย์เปล่าถูกทำลาย นะถูกโยนทิ้งลงไปเหมือนซากขยะ นะครับนะก็โยนลงไปให้เขมรดูต่างหน้า
วันนี้ต้องบอกว่าธงไตรรงค์ตรงนี้สวยที่สุด
ครับ
ตอนนี้เลย
นะอลังการยิ่งใหญ่ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่พวกเราเห็น นะ เขมรเห็นด้วยนะถ้าจะบอกว่าเป็น เอ ไอ อันนั้นคือคุณหลอกตัวเองนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยยอดเขาสูงมากแล้วก็มองได้จากทั่วทิศทางทั่วทุกทิศทาง
พี่กันก็ไปถึงภูมะเขือด้วยเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
กันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนคุณผู้ชมครับที่ไปในพื้นที่แล้วก็ไปสำรวจด้วยเหมือนกันนั่นก็คือเสเบิร์ตจริงๆเสเบิร์ตเนี่ยเขาไปหลายรอบแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็ไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่และนี่เลยเป็นไฮไลท์ที่ทางเสเบิร์ตเนี่ยได้มีการเปิดคลิปออกมานะคุณผู้ชมเห็นว่าเป็นลักษณะคล้ายกับห้องประชุมและก็ห้องกินข้าวของฝั่งกัมพูชาที่ก่อนหน้านี้เคยมีการใช้พื้นที่นี้แต่คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมบนโต๊ะตรงนี้เสเบิร์ตบอกดูกันดีๆนะถือว่าเป็นการเอาโชคมาฝากแล้วกันลองดูจังหวะนี้ฮะ
โอ้โหโต๊ะนี้ ไม้หนามาก ใกล้วันที่สิบหกแล้ว นำของมาฝาก นำมาฝากครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
นี
เอาไม่เป็นไร่โชคดีแล้วล่ะที่ที่ยังไม่ใช่วันนี้
ที่ไม่ใช่วันนี้นะอาจจะเป็นครั้งหน้าไหม
แต่มันอาจจะเป็นวันหน้าก็ได้เออใครจะไปรู้ล่ะใช่ไหมคะเสเบิร์ตขอบคุณมากเลยค่ะ
เออเป็นไปได้นะ นั่นแหละต้องขอบคุณเซเบิร์ตด้วย
โอ้อันนี้โต๊ะไม้สักหนาเลยเนาะโอ
ค่ะ
แล้วเป็น้โต๊ะไม้สักเลยก็ต้องก็สงสัยกันเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม้สักเนี้ยไม่รู้เอามาจากฝั่งกัมพูชาหรือมาจากไทยหรือมาตัดจากฝั่งเราแล้วไปทำโต๊ะหรือเปล่า
แต่โต๊ะเนี่ยดูแข็งแรงกว่าแบบว่าเพิงพักที่สร้างอีกนะรอบๆอ่ะ
เออ
ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
แพงนะเป็นแบบนี้ตัวใหญ่
ค่ะ
อืม
มากนอกจากนี้เห็นว่ามีการไปเยี่ยมนะคุณผู้ชมกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ภูมะเขือนะครับแล้วก็พื้นที่พลานยาวนะฮะโดยทางด้านของพลตรีณัฐนะครับรองแม่ทัพภาคที่สองครับเป็นการลงไปเยี่ยมกำลังพลนะครับแล้วก็การเยี่ยมในครั้งนี้เห็นว่าได้มีการนะฮะมอบเสื้อยันมงกุฎพระพุทธเจ้าครับคุณผู้ชมฮะให้กับพลทหารที่อยู่ตรงบริเวณภูมะเขือเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้แก่คนที่ปฏิบัติงานนะฮะรวมไปถึงมีการไปตรวจเยี่ยมนะครับประชาชนจิตอาสาที่เขาน่ารักมากเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าประชาชนเนี่ยฮะในภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลุ่มประชาชนที่ช่วยกันเส้นสร้างเส้นทางนะครับให้กับหน่วยทหารเพื่อที่จะสามารถสะดวกมากขึ้นในการที่จะส่งกำลังรวมไปถึงสิ่งต่างๆเข้ามาในพื้นที่ได้อันนี้ก็ต้องขอบคุณประชาชนจิตอาสาทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานของทหารยังไม่ได้หยุดนะคะจนกระทั่งล่าสุดย้อนกลับไปตรงช่องอานม้าวันที่สิบสามกันยายนคือเหตุการณ์นี้พี่เห็นละคือมันมีกรณีที่ทางทหารกัมพูชาเนี่ยเขาพาหน่วย ไอ โอ ที คือกลุ่มสังเกตการณ์
ค่ะ
ครับ
สังเกตการณ์ของเขาเนี่ยลงพื้นที่ไปที่ช่องอานม้าแกก็ขยันลงเนาะลงซ้ำครั้งที่สองเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
จำได้ใช่ไหมช่องอานม้าที่เราเคยพาไปพา ไอ โอ ซี ไปเนี่ยแหละ
ใช่
ครับ
แล้วมีทหารกัมพูชาเมา
เข้ามาห้ามไม่ให้เราขึ้นมา
เออ เออแล้วก็ผลักเจ้าหน้าที่ทหารทูตคนหนึ่งด้วยนะปรากฏว่าวันที่สิบสามเอาอีกพา
อืม
ไอ โอ ซี มาทีนี้ไม่ยุ่งไม่ยุ่งกับทาง ไอ โอ ซี ของเขาแล้วเพราะเป็นฝั่งของเขาไง
อืม ค่ะ
แต่มาค้นตัวทหารไทยคุณผู้ชมดูค่ะ เนี่ยค่ะเป็นเพจ Facebook ที่ได้คลิปมาก็คือไทยอีสานมักม่วนนะคะเขาโพสต์ข้อความพร้อมกับระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่
ครับ
สิบสาม กันยายน คือทหารไทยเนี่ยมีการเหมือนกับบอกว่าเฮ้ยคุณล้ำจุดนี้มานะคือต้องยอมรับว่าช่องอานม้าเราไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ
ในส่วนของการควบคุมพื้นที่ฉะนั้นมันก็จะมีกัมพูชาอยู่ส่วนหนึ่งมีไทยอยู่ส่วนหนึ่งแต่ปรากฏว่าทีนี้พอฝั่งกัมพูชานำคณะ
ค่ะ
ไอ โอ ที ลงพื้นที่ช่องอานม้าแล้วเดินล้ำเข้ามาในฝั่งของพื้นที่ไทยเราก็เลยไปเตือนคุณว่าเฮ้ยคุณเนี่ยล้ำเข้ามาแล้วนะปรากฏว่าแทนที่จะพูดจากันดีๆเขามีการผลักเหล่าแล้วก็มีการขอค้นตัวด้วยนะคะคือชาวเน็ตเห็นแบบนี้อุ้ยมันเขี้ยวคัน
เอา
ค่ะ
อืม
แค้วคันแค้ว
คันแข้ว
เออเหมือนแม่ทัพกุ้งบอกเลยขั้นแควขั้นแคว
เออ
อยากจะแบบว่าเฮ้ยทำแบบนี้ยิงเลยสิสวนเลยสิ
อ๋อ
ปรากฏว่าพลตรีวินไทยสุวารีนะคะล่าสุดท่านก็ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าเป็นการลงพื้นที่ของทางฝั่ง ไอ โอ ที ของทางฝั่งกัมพูชาฝ่ายไทยก็เลยเข้าไปสังเกตการณ์แล้วก็ขอประสานงานบอกว่าอ่ะขอสังเกตการณ์ร่วมด้วยนะแต่กัมพูชาคือทัดบอกไม่ยอม
อืม
เอา
เออหลังจากนั้นก็เลยมีการทำความเข้าใจกันเพราะอย่าลืมนะว่าตอนนั้นน่ะที่เราพา ไอ โอ ที ขึ้นกัมพูชาก็จะขอมาด้วย
ค่ะ ใช
อืม
เราก็เออถ้างั้นก็เดินไปด้วยกันใช่ไหมคะแต่ว่าให้สุภาพนิดหนึ่งแค่
่ อืม
แล้วจริงๆข้อตกลงล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมตรงช่องอานม้าตรงนี้ทั้งสองฝ่ายก่อนหน้านี้มีการตกลงกันว่าถ้ามีการลาดตระเวนในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะต้องไปกันแบบพร้อมๆกันนะสอง
นั้นแหละค่ะ
อืม
ฝ่ายแล้วที่สำคัญเนี่ยเขามีข้อตกลงเลยว่ารอบหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีต่างๆเหล่านี้และที่สำคัญห้ามเอาอาวุธไปด้วย
เขมรก็คือเขมรนะ
ค่ะ
ครับ
คะไร้อารยะอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ นอกจากนี้คุณผู้ชมไหนๆเมื่อกี้พี่ปุ้ยพูดถึงทางด้านของบิ๊กกุ้งแล้วแม่ทัพภาคที่สองนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าท่านเนี่ยเดินสายไปบรรยายวันก่อนก็ไปที่เชียงใหม่ ล่าสุดเห็นมาที่อุดรธานีแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นว่าไปพบกับคุณครูแล้วก็น้องๆนักเรียนที่โรงเรียนราชินูทิศค่ะ แล้วก็คุณครูกับน้องๆเนี่ยให้การต้อนรับอย่างดีมีเสียงกรี๊ดด้วยค่ะ นึกว่าไอดอลเกาห่
นี
ลี
โอ้ยิ่ง
เออน้องๆ
ฮอต
กว่า
กรี๊ดกันใหญ่เลยนะ
มาก เป็นขวัญใจทั้งคุณครูแล้วก็น้องๆนักเรียนเนี่ยค่ะมารอให้การต้อนรับมีตุ๊กตาหมีมามอบให้
ครับ
ค่ะ
ด้วยนะน่ารักมากเลยซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของพลโทบุญศิลป์พาดกลางนะคะก็มาบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องเล่าจากแนวหน้าวีรกรรมทหารกล้าปกป้องแผ่นดินไทยเป็นการให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องราวความเสียสละของทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาตินะคะนอกจากนี้เนี่ยในระหว่างการบรรยายมีช่วงหนึ่งที่น้องนักเรียนเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนของโรงเรียน
เออ
ค่ะ
ถามแม่ทัพภาคที่สองว่าชัยชนะที่แท้จริงคืออะไรฟังท่านตอบค่ะ
หนูอยากจะถามท่านว่าในฐานะแม่ทัพค่ะชัยชนะที่แท้จริงของท่านคืออะไรคะ
มีอยู่สองอย่าง คือ หนึ่ง ชนะในพื้นที่การรบ เราชนะในพื้นที่การรบเราได้พื้นที่คืน เยอะมาก ยกตัวอย่างภูมะเขือ ก็ลานม้าติดตามพรม หลายตารางกิโลเมตร ทหารใช้เวลาสี่คืนห้าวันไปทวงคืนมา แลกด้วย เลือดเนื้อและชีวิต จากพี่ๆทหาร ซึ่งพวกเขาไม่เสียดายเลย เขาทำเพื่อเพื่อแผ่นดิน แผ่นดินเกิดของพวกเขา อันนี้คือ ชัยชนะที่แท้จริงอันที่หนึ่ง ชัยชนะที่แท้จริงอันที่สอง ลุงแม่ทัพทำให้ คนไทยกลับมา รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แม่ทัพภาคที่สองค่ะก็บอกว่าชัยชนะที่แท้จริงเนี่ยจากการสู้รบกับเขมรในครั้งนี้ก็คือการที่เราได้พื้นที่ทางทหารคืนหลายพื้นที่
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือทำให้คนไทยหันกลับมาเกิดสำนึกรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหนียวแน่นยิ่งกว่าเดิมอันนี้ถือว่าเป็นชัยชนะที่ท่านบอกว่าภาคภูมิใจนะคะ